ไอเอลินเล
จับขามันดึงไว้
ลิ้นลิ้นลิ้น
บ่เป็นหยังลิ้นมันอยู่นั่นมันมันบ่ตัดอยู่แล้วธรรมชาติ
สะดือนี่ตัดจำได้ป่ะนี่ลุงมือ
จับ
หัวอย่าดิ้นบ่เห็น
จำได้ป่ะจ้ะ
แม่
อยู่บ้านปล่อยไว้จาก
รู้เองบ่
อืม
มันมันบ่จำเนี่ยตอนเฮามัดนี่ถ้าเฮาทำคลอดนี่ปึ๊บนี่เฮาสิจงไว้ขนาดนี้เห็นบ่เราเอาเสือกมัด
ตัวนี้โคตรดิ้นเลย
แล้วก็ตัด
อ๋อ
เดี๋ยวมันสิยามนั้นมันก็สิหลุดเอง
เบิ่งห่วยเคาะหัวเด้นี่
บ่บ่ บ่มัดบ่
มัด
ตัดเลย
อยู่บ้านน่ะโอ้ยมันก็บ่นั่นแหละเนาะ
ข้างบนอะไรคะ
อยู่นี่ต้องมัดถ้าทำคลอดนี่
โอ้ยขอโทษขอบีบคอ
จงมันไว้ขนาดนี้ก็มัด
มันแล้วก็ตัด
มัดแล้วก็ตัด
เกือบตายป่ะมึง
ถ้าบ่มัดนี่เลือดมันสิออกบ่หยุดถ้าบ่หยุดนี่คือตาย
เออ ที่หายแบบ
บ่ได้เอามีดโกนตัดไม่ไฟตัด <laughs> มีดตัด
ขอโทษเดี๋ยวพึ่ง
เรียนนี่โกนแล้วตัด
เขาก็หลงบีบคอมันเหมือนกัน มัน
อย่างก็ตอนหมูอีกอะ
เออ
แล้วก็ได้ตอนอีก
ตัด
กับปากกับฟันก็ชอบเลย
ไม่ได้หรอไม่ได้
ตอนมื้อนี้เลย
มีขั้นตอนไป
เขาว่าตัดฟันตัดยากว่ะ
ตอนเนี้ย
ไม่ได้ตอนไม่ได้
อุ้ยห่วย
ยังไม่ได้ตอนเลย
นึกว่าสิจงไว้
เอามันตอนแต้มๆเนี่ยเลยตัวผู้หลายพร้อม
ผู้ร้ายพ่อ
เอาเลยเอาเลยอ่ะอย่าพึ่ง
ข้อของเขาไม่ตอนแม่นบอก
มันลุยไหม
ปัก เออ
ย่านบ่เห็นแขวมันน่ะ
ปัก
หมูน้อยหลายปานนี้มันสิใหญ่บ่ทันนะ
แค่
ระวังคอ
มันใหญ่บ่
น้อง
บ่บ่เห็นมีหมูขุนใหญ่ปานใดเลยมีแต่
หยดชิงเจอเสียเจ้าของเสยเลยหามึง
มันกินอาหารบ่เต็มที่จังซี่
บ่หมูน้อยก็หลายอยู่หมูขุน
เออ
บ่ไหวบ่บ่หลายตัว
ขายออกเรื่อยแล้วเนาะ
ขายออกเรื่อย
บ่ขายกับเปลืองอาหารไปเรื่อยเลย
ปกติขุนนี่ อาหารมื้อละ
เงือกเงือก
สี่สอบนี่บ่พอเด้อหมูน้อย อันนี้กินมื้อละสอบก็บ่ถึง
เหงื่อแตกเลยร้อน
คุณ
เขาปวดแขวข้อมือ
อ้าว เงียบแท้
ตายไป
ไก่ที่ตายแล้ว
ขอโทษเขาบีบคอ
จำ จำร้านยิงมันไว้มันในห้องก็ออก
ช่างกล้องเหนื่อยถือกล้องแล้วขอบายบายนะคะ โอเค